สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่นี่ต้นนี้ชื่ออีหยังครับผม ภาษาอีสานเดิมๆเด้อครับผม เขาเอิ้นว่าต้นผงครับผม ภาษากลาง เขาเอิ้นว่า ปรง ปรอเรือนะครับผม แล้วภาษาแบบทางการแบบไพเราะที่สุดเลยคือ ตาลปัตรฤาษีครับผม มีสามชื่อเด้อครับ โอ้อันนี้กำลังแตกออกใหม่อย่างงามเลยครับผม กำลังแตกดอก เอ้ยบ่แม่นดอกเขาเอิ้นว่าใบ กำลังแตกใบครับผม งาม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  มีสามชื่อเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ จำชื่อไว้ ชื่อที่ไพเราะที่สุดก็ตาลปัตรฤาษี ตอนอีสานเดิมๆอีสานบ้านๆเลยก็ ต้นผงครับผม สายงานเอ้ยสายสายพันธุ์นี่ สิได้มาจาก ไสก็บ่ฮู้แต่ว่าสมัยแต่ผมเป็นเด็กน้อย ย้อนลงไปสี่สิบ สี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยเห็นหลายคักอยู่เทิงดอนครับผม สิเห็นอยู่เทิงดอนเด้อครับผม บัดนี้กลายเป็น ต้นไม้ ไม้พันธุ์ ประดับสวยงามพู้นแหล้วเบ้อสุดยอดเลยครับผม